สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมนะก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้จะเป็นเคสของ Notebook ASUS นะครับ ซึ่ง ASUS เครื่องนี้ลูกค้าต้องการที่จะมาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมเป็นฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี นะครับ โดยที่ว่าฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมของลูกค้าเครื่องนี้มันเสีย นะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาแล้วนะ ขนาดความจุอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ จิกนะครับของ ดับเบิลยู ดี Western นะครับ Import มาจากร้าน เจ ไอ บี Computer ร้านเก่าร้านเดิมและร้านเจ้าประจำของเรานะครับนี่นะ ประกันอยู่ สาม ปีนะครับตัวนี้นะ อ่าโอเค ทีนี้ก็จะมาทำการอัปเกรดกันนะครับ ซึ่งคลิปการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเนี่ย ผมได้เคยทำในใน channel ช่องนี้ไปแล้วนะครับ แต่สำหรับมาวันนี้ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้อยู่ หรือใกล้เคียงรุ่นนี้ให้ระวังให้ดี ถ้าเกิดคุณทำพลาดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีนะ นะเดี๋ยวคุณจะมีรอยน็อตนูนๆขึ้นมาบนฝาอย่างเงี้ย นะรอยน็อตนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย จุดตะปุ่มตะป่ำนะครับ โดยเฉพาะ ASUS เจอกันเยอะมาก เพราะอะไร อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ ASUS เค สี่ ห้า ห้า แอล นะครับ ใครมีรุ่นนี้พึงระวังไว้ ไม่ว่าคุณจะแกะเครื่องทำความสะอาด คุณจะเปลี่ยนคีย์บอร์ด คุณจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนแรม แม้แต่เปลี่ยนอะไรก็ตามที่คุณต้องแกะเครื่อง ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้ แล้วคุณจะไม่พลาด เหมือนช่างหลายๆคน เหมือนลูกค้าหลายๆคน เหมือนคนอื่นที่ทำหลายๆคนที่พลาดมาแล้ว นะครับ จุดที่ต้องระวัง จุดที่ควรระวังที่สุดสำหรับเครื่องนี้ ไม่มีอะไรมาก น็อต คุณอย่าลืมน็อตเลย น็อตสำคัญเลย เพราะว่าน็อตรุ่นนี้ไม่เท่ากัน ถ้าเกิดคุณแกะ ไอตอนแกะแกะง่าย ตอนประกอบคืน ถ้าเกิดคุณหลงลืมหรือคุณใส่ผิดขึ้นมา หายนะดีๆนี่เองนะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เครื่องนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ปกติเนี่ย ถ้าเกิดโน้ตบุ๊กทั่วไปพวกตระกูล Acer เอยอะไรเอยเนี่ย Toshiba เอยเนี่ย มันสามารถแกะข้างหลังได้ แต่รุ่นนี้ มันแกะได้เฉพาะแรมอย่างเดียวเห็นไหม ช่องนี้เห็นไหม มันใส่ได้เฉพาะแรมอย่างเดียว แกะได้เฉพาะแรมนะครับ ฮาร์ดดิสก์คุณต้องแกะฝาขึ้นมาทั้งฝา คุณถึงจะเห็นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณจะแกะขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมจะแกะให้ดูก่อนนะครับ เครื่องนี้ อ่ะ แกะฝั่งซ้ายก่อน อ่ะ ฝั่งซ้ายขึ้นมานะครับ หมุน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 ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูน็อตว่ามันไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณแกะเนี่ย คุณต้องวางดีๆนะ อันนี้วางนี่หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งนะ อ่ะสองนะครับ เห็นไหม สองตัวนี้ก็ไม่เท่ากันละเห็นไหม อ่า อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเพราะพื้นมันเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะว่า มันมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอาวางข้างๆก็ได้อะจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ อ่า เอาวางกันอย่างนี้ อ่า เอาวางข้างๆก่อนนะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ ถ้าเกิดมองจากมุมกล้องด้านซ้ายมือเห็นไหม มันจะต่ำต่ำสูงๆไม่เท่ากันนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาถึงคิวตัวนี้บ้าง อ่า แถบนี้นี่เห็นไหม แถวที่สองนะครับแถวที่สองมีแค่สองตัวนะ แถวที่สองมีแค่สองตัวนะครับ นี่นะครับทีนี้แถวที่ที่สามนะครับแถวสุดท้ายคือฝั่งนี้นะอ่าเดี๋ยวผมกลับ หมุนกลับมาฝั่งนี้แล้วกันอ่าหมุนกลับมาฝั่งนี้แล้วกันเราจะได้เห็นกันชัดๆนะ อ่ารีบๆแกะหน่อยนะเราจะได้เห็นกันไวๆนะครับคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะ ใครดูคลิปนี้จบนะคุณจะร้องอ๋อทันทีนะทำไมบางเครื่องที่คุณรับเข้ามาเนี่ยคุณแกะเนี่ย เออไม่เท่ากันด้วยนะไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม ไม่ใช่เท่ากันหมดนะขอโทษทีพูดผิดนะครับ นี่ฝั่งนี้ไม่เท่ากันอีกเห็นไหม นะครับฝั่งนี้ไม่เท่ากันนะเพราะว่าอะไรหนึ่งตรงนี้ยาวตรงนี้ยาวตรงนี้สั้น ตรงนี้ยาวตรงนี้ยาวไอ้ตรงนี้ สั้นยาวยาวสั้น สั้นยาวแต่ละตัวไม่เท่ากันด้วยนะอ่ะทีนี้ก่อนจะแกะเครื่องเราไปดูน็อตก่อน ที่มีช่างหลายคนพลาดเด็กฝึกงานหลายคนพลาด หรือแกะเครื่องเองแล้วประกอบเข้าไปเองแล้วพลาดพลาดตรงจุดไหนอ่ะทีนี้มาให้ดูนะครับ นี่ หนึ่งชุดนะ ชุดที่สองคือชุดนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ ชุดที่สองคือชุดนี้ นะครับ ชุดที่สามคือชุดนี้ นี่นะครับเห็นไหม ไม่เท่ากันสักตัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแพลนกล้องลงสักนิดหนึ่งอ่ะ สังเกตไหมครับน็อตนะน็อตมันไม่เท่ากันนะครับสังเกตน็อตด้านซ้ายอันนี้คือฝาบนสุดนะ ตัวนี้ต่ำตัวนี้สูงเท่ากันเห็นไหม แม่เหล็กดูดอีกแล้วนะตัวนี้สูงตัวนี้ต่ำนะต่ำสูงสูงต่ำเห็นไหม ถ้าเกิดคุณใส่ผิดนะครับสองตัวที่สลับกันนะ body คุณทะลุทันทีนะครับ นะ สองตัวนี้ ยาวเท่ากันแต่ถ้าเกิดคุณเอาน็อตสั้นเข้าไปไม่เป็นไรมันไม่ถึงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณใส่ตัวเดิมรอดแต่ถ้าเกิดคุณพลาดเอาตัวนี้ไปใส่แถวบนหรือแถวล่างซึ่งน็อตมันยาวไม่เท่ากันเห็นไหมอันนี้น็อตล่างมันสั้นกว่า น็อตบนมันยาวกว่าเห็นไหมคุณใส่ปุ๊บมันจะทะลุ body ขึ้นมาทันทีนะครับ body คุณจะมีน็อตลอยทะลุขึ้นมาแล้วบางคนไม่รู้ปิดฝาจอเข้าไปจอแตกอีก นะครับเจอมาแล้วนะครับ ลูกค้าแกะเครื่องเองทำความสะอาดเองนะครับ ดูน็อตดีๆนะนะเห็นไหม ตัวนี้ สั้น สั้นกว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งตัวนี้ยิ่งสั้นไปอีกเห็นไหม ซึ่งน็อตเนี่ยไม่เท่ากันเลยของ ASUS เนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมถึงทำออกมาแบบนี้นะครับซึ่งการออกแบบดีไซน์รุ่นนี้มาแบบ ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ดีแต่ว่าน็อตมันออกมาแบบขอมันเท่าๆกันหน่อยได้ไหมเหมือนตระกูลพวกทั่วๆไปพวก Acer ASUS Lenovo Toshiba รุ่นอื่นๆน่ะ เขาทำน็อตมาเท่ากันหมดนะครับแต่เป็นตระกูลนี้นะ body ลักษณะแบบนี้นะครับน็อตมาไม่เท่ากันสักตัวเลยนะครับเห็นไหมใส่ดีนะครับใส่ดีๆนะทีนี้อ่ะ กันลืมใครกันลืมถ่ายถ่ายรูปไว้นะครับอ่ะทีนี้หลังจากที่เราทำการแกะน็อตไปแล้วนะครับ ก็มาถึงการแกะฝาข้างบนนะครับน็อตเรารู้แล้วนะว่ามันไม่เท่ากันนะครับอ่ะทีนี้ก็ฝาเนี่ยก็ใช้พวกการ์ด เอ ที เอ็ม ก็ได้การ์ดอะไรเก่าๆก็ได้ก็ค่อยลูดขึ้นมานะครับอันนี้ผมแกะขึ้นมาแล้วนะแกะขึ้นมาปุ๊บเวลาแกะฝาขึ้นมาก็ระมัดระวังนะครับสายแพรที่อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมสายแพรที่มันติดอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมก็แกะขึ้นมาก่อนนะใช้มือแกะห้ามใช้ไขควงนะห้ามใช้นะ นะงัดงัดขึ้นมาใช้เล็บดันๆขึ้นมาก่อนอ่ะเปิดดึงออกมาก่อนอ่ะทีนี้ ที่บอกว่าห้ามใช้ไขควงเพราะอะไรอ่ะทีนี้มาดูกันก่อนนะครับ ถามว่าห้ามใช้ไขควงเพราะว่านะครับตรงนี้มันเป็นแบตเตอรี่ที่มันฝังอยู่ด้านในนะครับซึ่งมันมีไฟอยู่นะถ้าเกิดว่าไฟมันลัดวงจร หายนะดีๆนี่เองนะครับช็อตขึ้นมาปุ๊บเครื่องดับเปิดไม่ติดเดี๋ยวมีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับทีนี้ วิธีการที่จะถอดแบตเตอรี่ออกมาทำยังไงนะให้ใช้ความระมัดระวังไขควงคุณ ควรจะดูดน็อตได้ด้วยนะ นะครับแกะเครื่องขึ้นมาก่อนอ่ะน็อตตรงนี้หนึ่งตัวนะหนึ่งตำแหน่งนะครับก่อนจะทำอะไรกับตัวเครื่องก็ตามนะครับตัดวงจรไฟออกก่อนนะ นะตัดวงจรไฟออกก่อนนะ นี่ดูด ที่มันดูดได้เนี่ย นะที่มันดูดน็อตได้เนี่ยมันจะดีมากๆนะครับไขควงนะมันจะไม่ตกเข้าไปในตัวเครื่องนะทีนี้ก็ถอดถอดแบตขึ้นมา อ่าถอดแบตขึ้นมาทีนี้ก็หายห่วงละทีนี้อ่าหายห่วงละทีนี้เห็นไหม คุณปลอดภัยนะคุณสามารถที่จะแกะฮาร์ดดิสก์ได้อะไรได้ละทีนี้นะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่มีปัญหาอยู่คือฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีสายที่มันพาดพัดพาดผ่านอยู่เห็นไหม นะครับรวมถึงสิ่งสกปรกที่มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเครื่องนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ไหนๆก็แกะละปัดฝุ่นทำความสะอาดให้เปลี่ยนซิลิโคนให้ทำความสะอาดพัดลมให้ด้วยนะครับ ไหนๆลูกค้ามาไกลเหลือเกินนะมาจากอำเภอดอยสะเก็ดกว่าจะเข้ามาได้ก็หลายสิบกิโลนะครับเกือบเกือบสามยี่สิบโลไปกลับนะ ยี่สิบกว่าโลได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้วิธีการทำงานนะครับทีนี้ใช้มือดันตรงนี้ออกมานะครับเล็บดันตรงนี้ก็ได้ขึ้นมานะครับดึงนะครับสายแพรตรงนี้ไม่เป็นไรนะดึงมันเป็นสติ๊กสกอตเทปแปะเฉยๆนะตรงนี้นะ อ่าวิธีเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ รุ่นนี้ไม่ยากนะครับถอดขึ้นมาก่อนให้มันเปลือยๆอย่างนี้นะครับทีนี้ตรงนี้มันไม่มีน็อตละนะค่อยๆเอามือค่อยๆเอามือดันขึ้นมาตรงนี้ แผงวงจรตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะ เก็บเอาไว้ตรงนี้นะครับทีนี้ก็ น็อตฮาร์ดดิสก์เนี่ยไอสายแพรเส้นเนี้ยดึงออกได้เพราะมันเป็นแค่กาวสองหน้าเห็นไหมสังเกตนะคุณดูดีๆนะตรงนี้เขียนคำว่า เอ็ม บี เห็นไหม เอ็ม บี ตรงนี้เขียนว่า ยู เอส บี ยู เอส บี มาหาฝั่งพอร์ต ยู เอส บี ฝั่งนี้นะครับ เอ็ม บี คือเมนบอร์ดเข้าหาฝั่งบอร์ดของ ไอ โอ ตรงนี้นะครับนะ จำไว้ดีๆนะแล้วก็ถอดตรงนี้ออกมานะ ถอดฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ออกมาก่อนนะ ถอดน็อตสองตัวนี้ อ่าไม่ต้องเก็บไปไกลหรอกน็อตอยู่แถวๆนี้แหละนะแล้วก็สไลด์สไลด์ฮาร์ดดิสก์ถอยหลังนะครับเอามือดันๆนี่ก็ได้ สไลด์ถอยหลังกลับมา อ่าสไลด์ถอยมาก็จะได้เจอฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับทีนี้ตัวนี้เป็น slim ฮาร์ดดิสก์ slim นะที่มันติดมากับกับตัวเครื่องนะครับเป็นยี่ห้อของ เอช จี เอส ที นะครับยี่ห้ออะไรเอ่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ของโตชิบ้าหรือเปล่าจำไม่จำไม่ได้นะ แต่ก่อนถ้าเป็นโตชิบ้ามันก็เขียนโตชิบ้าไง นะทีนี้ก็วิธีถอดออกมาเสร็จปั๊บก็ อ่าแกะ เอส เอส ดี ตัวใหม่มานะครับแกะตัวใหม่มาเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย คัตเตอร์อยู่ไหนวะหาคัตเตอร์ก่อนนะครับ นี่นะ นี่ตัวใหม่ของจริงเลยแหละนะครับ นี่นะ แกะมาแกะมาเลยปั๊บปั๊บอ่า เอากล่องทิ้งไปก่อน กล่องโยนไปก่อนทีนี้มันก็จะ remove before install นะครับถอดนี้ออกก่อนนะถอดนี้ออกเลยนะครับ ทีนี้เวลาคุณจะใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยคุณสังเกตไหม หลังมันขึ้น คุณต้องมาดูตรงนี้ด้วยเห็นไหมไอ้ตรงพอร์ตตรงเนี้ยมันต้องคว่ำลงนะครับพอร์ตมันคว่ำลงนะเห็นไหม แผ่นทองแดงมันหงายอย่างนี้คุณก็ต้องใส่กลับเข้าไปอย่างนี้เหมือนเดิมถ้าเกิดคุณอย่างเงี้ยมันจะเข้าไม่ได้นะนะคุณต้องหงายทองแดงให้มันหากันอย่างนี้ โอเคนะครับใส่ดีนะถ้าเกิดคุณใส่ผิดก็มันจะดันไม่เข้าแค่นั้นแหละมันต้องเสียเวลาแกะออกอีกรอบหนึ่งนะแค่นั้นแหละนะครับ อันนี้เอาน็อตเข้าไปนี่ก่อนอ้าวน็อตนี้ก็หายไปอีกตัวหนึ่งนะไม่รู้หายไปไหนไหมปกติมันต้องมีสองตัวนะ ตรงนี้น็อตหายไปหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับอ่าแล้วก็แกะน็อตออกมาก่อน น็อตมันอยู่แบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนั้นเหมือนเดิมนะครับนะ อย่าใส่ผิดอย่าใส่พลาดนะครับแค่น็อต ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะทำเครื่องพังมาหลายเครื่องแล้วนะครับนะ อ่าอันนี้ก็วางอย่างนี้เข้าไปนะครับ นี่ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะให้ให้วางในลักษณะเดิมนะครับ อ่ะใส่ฮาร์ดดิสก์ก่อนนะ ใส่ฮาร์ดดิสก์อย่างนี้แหละนะหมุนให้มันครบนะครับให้มันครบมีน็อตกี่ตัวก็ใส่ไปให้ครบนะครับนะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการถอดประกอบเครื่องนี้ก่อนนะถอด ถอดเมนบอร์ดขึ้นมาถอดอะไรทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะนำมา อ่าประกอบแล้วก็ทำการลง Windows อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ฮาร์ดดิสก์เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้อควรระมัดระวังสำหรับเครื่องรุ่นนี้ นะครับ หนึ่ง พอร์ตตรงนี้มันมันเชื่อมต่อได้บางมากนะครับมันยึดได้แค่น็อตสองตัวหนึ่งฝั่งตรงนี้อีกฝั่งอยู่ด้านใต้นะครับซึ่งมันจะบางมากๆเวลาคุณแกะให้ระมัดระวังดีๆพอร์ตนี้มันชอบหักนะครับถ้าหักก็หลายร้อยอยู่นะพอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วก็หายากอยู่นะทีนี้สายที่อยู่ตรงนี้เห็นไหม สายลำโพงสาย speaker ลำโพงตรงนี้นะครับถอดออกมาใช้เล็บ ดึงค่อยๆดึงออกมานะครับน็อตที่ต้องถอดออกมีตรงนี้ หนึ่งตัวนะครับ อ่าตรงนี้หนึ่งตัวนะ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้อ่าน็อต ดี วี ดี ถอดก่อนอ่า หนึ่งตัวนะครับ ถอดสไลด์ ดี วี ดี ออกมาได้เลยนะครับสองตัวแล้วนะสามตัวที่จริงต้องเป็นตัวนี้นะแต่น็อตลูกค้าหายไปนะครับสี่ตัวต้องเป็นตัวนี้ ห้าตัวเป็นตัวนี้ แต่ลูกค้าทำน็อตหายไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้หกนะเห็นไหม ตรงนี้นะครับเจ็ดก็คือจะเป็นตัวนี้ที่อยู่บนนี้เป็นสีขาวๆ แปดตัวนี้ อ่าทีนี้ ลองลอยบอร์ดขึ้นดิได้หรือยังทีนี้สายสายที่นี้ก็ถอดออกก่อนอ่าสาย Wi-Fi นะครับ อ่าค่อยๆนะครับข้างล่างข้างล่างมันจะมีสาย เขาเรียกว่าสายอะไร สาย Data สายสายสัญญาณที่เอาไปหาจออยู่นะ ทีนี้มันอาจจะติดสักนิดหนึ่งไอติดตรงไหนเอ่ยอ่าทีนี้ถอดมาละ อ่าถอดมาตรงนี้สายตรงนี้มันอยู่ข้างล่างนี่เอามันติดสายตรงนี้นี่เองไม่เป็นไรนะมันถอดได้ตรงนี้ ถอดอยู่ข้างหลังได้อยู่นะครับอ่าทีนี้ ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แต่น็อตที่มันหายไปผมไม่รู้ว่าหายไปตรงไหนได้บ้างตรงนี้นะเดี๋ยวต้องตามหาน็อตในเครื่องอาจจะติดแถวลำโพงซี่ลำโพงแถวนี้ก็ได้ นะครับนะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาประกอบให้ดูกันนะครับอ่ะเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวให้มองดูตามนี้เลยแล้วกันนะ วิธีการใส่นะครับก็เอาเมนบอร์ดใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะสายตรงนี้เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะเพราะว่าข้างหลังมันมันถอดผมถอดฝามาละสล็อตแรมตรงนี้นะ นะครับก็เอาเมนบอร์ดใส่เข้าไปเหมือนเดิมนี่แหละครับนี่นะ น็อตมีตรงไหนสายตรงไหนก็ดูให้ดีๆนะครับ สาย Wi-Fi ที่เราถอดเมื่อกี้นะมันต้องเอาขึ้นขึ้นมาก่อนนะสาย Wi-Fi มันมันอ้อมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะเอาสาย Wi-Fi ขึ้นมาก่อนนะ นะครับเอาออกมาข้างนอกก่อนนะ อ้อมอ้อมอ้อมขึ้นนี่ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันหลบอยู่ด้านใต้นะครับเดี๋ยว Wi-Fi เราเล่นไม่ได้อีกนะ นี่ทีนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ สาย Wi-Fi รุ่นนี้จะมีแค่เส้นเดียวนะ นะครับสายมีเส้นเดียวนะ บางรุ่นมีสองเส้นนะครับดูดีๆนะถอดออกสายเมนหรือว่าสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับดูดีๆนะครับ อ่าสายนี้ก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะ สายที่เราถอดเมื่อกี้นะสายลำโพง speaker ตรงนี้นะครับแต่ว่าน็อตเนี่ยหาไม่เจอจริงๆนะครับหาไม่เจอนะไม่รู้ว่ามันหล่นหายไปตรงไหนตั้ง สามสี่ ตัวนะครับ อ่าทีนี้ ใส่ละก็น็อตนะครับน็อตที่เราถอดออกมาก็น็อตขาวๆตรงนี้ก็ใส่มุมบนนะครับที่เหลือก็จะเป็นน็อตขนาดเท่ากันนะครับ นะ ใส่ตามเข้าไปนะครับ มีตรงไหนบ้างนะครับอ่ามีตรงนี้ตรงนี้อ่า ใส่ดีๆนะครับที่จริงมันต้องมีน็อตตรงเนี้ยก็ต้องใส่ด้วย เนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้มันหายไปนะผมย้ายมาใส่ตรงนี้แทนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันยึดกับพัดลมอยู่นะ ที่จริงตรงนี้ตรงนี้ไม่มีนะที่แรกนะมันหลุดหายไป นะครับผมก็นำมาใส่ก่อนนะ อ่าอันนี้มีทำไมอันนี้มันนูนๆนะครับอย่าให้มันนูนนะถ้ามันนูนๆผิดสังเกตก็ไม่ได้นะครับถ้ามันนูนๆจนแบบเออมันไม่น่าจะลงล็อกมันเนี่ยก็อย่าฝืนลงนะครับถ้าฝืนลงไม่ได้เดี๋ยวบอร์ดโก่งนะครับถ้าบอร์ดโก่งจะมีปัญหานะ อ่าลองลองดูดิว่ามัน มันติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับบางทีมันนูนกับสาย อ่ามัน ทับสาย Wi-Fi Wi-Fi นี่หรือเปล่านะครับนะดูดีๆนะ วิธีการประกอบวิธีการดูนะครับนะอันนี้ก็ใส่ตรงนี้น็อตเบอร์หกน็อตเบอร์หกเป็นน็อตยาวนะครับตรงนี้นะอืม น็อตนี้น็อตนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ให้ดีๆก่อน อ่า น็อตกี่ตัวกี่ตัวก็ดูดีๆนะครับ ใส่ตรงนี้ให้ก่อนอ่า ที่จริงน็อตตรงนี้มันไม่มีนะแต่ต้องใส่ให้มันก่อนเพราะมันมันจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญจุดสำคัญอันนี้ก็จะเป็นน็อตฮาร์ดดิสก์ละสองตัวนะครับ ทีนี้ก็ใส่ ดี วี ดี เข้าไปนะ อ่าน็อต ดี วี ดี เมื่อกี้ผมถอดน็อต ดี วี ดี นะไปใส่ตัวนั้นแทนนะครับมันทำให้ตรงน็อต ดี วี ดี มันขาดหายไปนะ อ่ะ ไม่เป็นไรก็เอามาใส่ตัวนี้ก่อนอ่าเอา ดี วี ดี มาใส่ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหลือตัวเดียวนะ หาเดี๋ยวหาน็อตเพิ่มให้อีกสักตัวหนึ่งนะครับเอาฮาร์ดดิสก์ใส่ก่อนนะ ฮาร์ดดิสก์ใส่เข้าไปแบบนี้นะใส่เหมือนเดิมนะครับใส่เหมือนเดิมนะแล้วก็สไลด์เข้าไปกับเหมือนเดิมนะฮะ ยึดน็อตฮาร์ดดิสก์ก่อนหนึ่งตัวนะครับ อ่าหนึ่งตัวก่อนนะ ทีนี้ก็เอา ตัวนี้ connector ตัวนี้มาใส่ก่อนอ่าพอร์ต ยู เอส บี นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็น ยู เอส บี ก็ใส่เหมือนเดิมนะมันจะมีฝั่ง ยู เอส บี บี ดี กับตัวนี้เป็น เอ็ม บี นะครับก็ใส่ดีๆนะ อย่าใส่กลับด้านนะครับ นะแค่นี้แหละ นี่อันนี้สกอตเทปก็แปะเข้าไปเหมือนเดิมนี่ครับ เดี๋ยวผมหาน็อตสักตัวหนึ่งก่อนนะให้กับเครื่องนี้เพราะว่า น็อตเขาหายไปนะครับ น็อตขนาดนี้มีไหม อ่าน่าจะมีหนึ่งตัวนะ อ่ะ ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับเป็นน็อตขนาดใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้นะ ยึดเข้าไปตรงนี้ก่อน อ่าทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นะครับแบตเตอรี่เข้าไปนะ หลังจากใส่แบตแล้วก็ อันตรายละเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะมีไฟ อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เป็นการขั้นตอนการประกอบชิ้นสุดท้ายคือฝานะครับ ฝาก็เสียบดีๆนะ ใส่ดีๆ เอาฝาลงล็อกอย่างนี้ก่อน ให้มันตั้งอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็เอาสายเนี่ยแกะขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยเสียบสายดีๆ นี่นะครับ แล้วก็เสียบสายกดไปดีๆนะครับ นี่แค่นี้แหละเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆกด กดให้มันลงก่อน อ่า กดให้มันลง อ่า ทีนี้กดให้มันลงก่อนนะ ทีนี้ก็ไปไปเสียบสายด้านหลังนะครับ สายตรงนี้นะ สายตรงนี้นะ ที่มันอยู่กับจอตรงนี้ กด กดลงดีๆนะครับ กดให้มัน ให้มันลงล็อกดีๆนะ อ่า แค่นี้แหละ กดตรงซ็อกเก็ตเนี่ย สายแพรจอเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาซะ ปิดฝาให้เรียบร้อย ตรงนี้แรมมันเป็นแรม onboard อยู่แล้วนะครับ อ่า ปิดเข้าไปก่อน แล้วก็ทำการยึดน็อตให้เรียบร้อย ขั้นตอนการยึดเนี่ยเห็นไหมสำคัญเลยตรงเนี้ย หลายคนที่พลาดคือพลาดในขั้นตอนนี้แหละนะ เพราะว่าตอนเขาแกะน็อตออกมาปุ๊บเขารวมน็อตกันหมดเลย รวมอีลุงตุงนางกันหมดนะ ทีนี้ก็มาดูน็อตที่เราที่ผมผมเตรียมเตรียมไว้เนี่ยเห็นไหมไอ้ฝั่งเนี้ยผมจะแยกไว้เลยนะน็อตยาวน็อตสั้นเห็นไหมน็อตยาวก็จะอยู่ตรงนี้อ่ายึดน็อตยาวเข้าไปมาตรงนี้แหละที่ช่างหลายๆคนหรือว่าใครหลายๆคนที่พลาดสำหรับ Notebook รุ่นนี้นะครับใส่น็อตผิดเบอร์เนี่ยอันนี้แหละหายนะดีๆนี่เองคือตอนนี้แหละขั้นตอนตรงนี้แหละที่มันพลาดกันเยอะเพราะว่าน็อตมันไม่เท่ากันนะครับรุ่นนี้ไม่เท่ากันนะออกแบบมาแบบปราบเซียนมากๆสำหรับใครที่ว่าแกะน็อตแล้วแบบชอบขยำรวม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 กันอ่าเรียบร้อยนะครับมาถึงตรงนี้นี่นึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็งานหยาบเอาดีๆนี่เองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใส่น็อตผิดเบอร์นะครับ body คุณข้างหน้าจะนูนขึ้นมาเลยนะถ้าเกิดว่าใส่แบบน็อตผิดขนาดแบบไซส์จะยาวเกินไปเนี่ยมันจะทะลุ body ขึ้นมาเลยนะครับทะลุ body ขึ้นมาเสร็จแล้วทำยังไงนะครับหนึ่งคุณต้องเปลี่ยน body ใหม่ให้กับลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าโวยวายก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับสองต้องเสียค่าใช้จ่ายแน่นอนอ่ะมันซ่อมกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะมันไม่ได้เหมือนรถยนต์ที่ว่าโดนโดนชนมาแล้วจะไปไปปะไปผุไปพ่นสีใหม่ให้มันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะครับนะนี่เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือ body มันเป็นพลาสติกนะครับมันเสียรูปทรงไปแล้วก็เอากลับคืนยากนะครับถ้าจะให้ใหม่เหมือนเดิมก็ต้องเปลี่ยนฝา body อย่างเดียวล่ะเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยคือปกติเห็นไหมมันไม่มีรอยนูนไม่มีรอยอะไรเนี่ยเพราะว่าผมแยกน็อตได้ดีแยกน็อตและใส่น็อตได้ถูกต้องถ้าเกิดมันไม่ถูกสังเกตเลยตรงจุดน็อตจะขึ้นมาเป็นนูนๆเลยนะตรงเนี้ยหนึ่งจุดนะครับสองจุดคือตรงนี้นะครับสามจุดคือตรงนี้ สี่จุดคือตรงนี้นะครับ ห้าจุดหก ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้มันจะนูนหมดเลยถ้าเกิดใส่ไม่ผิดนะใส่ใส่ไม่ถูกนะพูดผิดใส่ไม่ถูกเนี่ยใส่น็อตผิดเบอร์มันจะนูนขึ้นมาตรงนี้สังเกตเลยเครื่องใครไปซ่อมกลับมาแล้วปุ๊บเป็นรอยนูนๆตรงนี้แน่นอนเลยครับช่างใส่น็อตผิดเบอร์มาให้ สลับตำแหน่งมาให้นะ เรียบร้อยงานงอกแน่นอนนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำการลง Windows ให้กับลูกค้าสำหรับใครที่ยังลง Windows ไม่เป็นนะครับผมได้ทำการทำคลิปไว้แล้วเรื่องการดาวน์โหลด Windows สิบ รวมถึงการ install Windows นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปจากด้านบนนี้ได้เลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ